สวัสดีนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีกันนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับมาพบกันยามค่ำคืนทุ่มใกล้ๆจะทุ่มครึ่งนะฮะ นะครับ นะครับสัญญาณชัดไหมครับทาง Facebook สัญญาณชัดไหมครับ นะมีคนถามทานข้าวอย่างยังครับสักพักหนึ่งครับ ภาพเสียงชัดเจนทางเฟซ นะ ก็ฝากลุงพลเนี่ยวันๆเนี่ยมึงอย่าเสียเสือกไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปฟ้องหมิ่นประมงประมาทครับอะทำไมทำมาก็เดี๋ยวแล้วเขาก็มาจัดมึงอะเอาคืน ไปงานโดนอัจฉริยะเข้าไปหลายดอกอะก็บอกแล้วเสือกไปฟ้องหมิ่นประมาทเขา มันไม่ได้หาอะไรหรอกไปถอนถอนนะไปอย่าไปหลงเชื่อ คนบางคนนี่แม่งยุยงส่งเสริมให้ฟ้องร้องอะนะแล้วยิ่งไปปรึกษาอะไรกับทนายทนายความที่แม่งทะเลาะมีเรื่องกับอัจฉริยะอีกอะทนายความดังอะนะแม่งก็จบเลยอะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแม่งเป็นคู่กัดกับอัจฉริยะลุงพลดันไป จ้างทนายดังมา แล้วแม่งเอาคนที่แม่งมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาแล้วมาฟ้องกันอะนะลูกความแม่งก็ทะเลาะกันอยู่ทนายความแม่งก็ทะเลาะกับคู่กรณีกันแล้วมึงชิบหายกันนะ นะครับนะเพราะอะไรเพราะทนายสิทธาทนายตั้มเนี่ยกับทนายกับอัจฉริยะนี่เขาทะเลาะกันมาตั้งนานแล้ว คดีความแม่งเยอะแยะไปหมดอ่ะ แล้วลุงพลนะครับกับเนี่ยหมอปลาก็ดันไปจ้างทนายสิทธาซึ่งเป็นคนที่ทะเลาะกับ อัจฉริยะอยู่แล้วแล้วแม่งก็บานะความแค้นแม่ง double เลยคันนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปถอนถอนแม่งซะเถอะคดีหมิ่นประมาทอะไร นะครับก็ฝากไว้ นะลุงลุงพลก็อีกไม่นานแล้ว นะอีกไม่นานนะเดี๋ยวประมาณทักใกล้ๆตรุษจีนเนี่ย นะเดี๋ยวก็จะมีข่าวดีแล้วว่าจะมีหมายจับหรือไม่ นะหลายๆคนเนี่ยเขาก็ดูนะแนวโน้มว่าจะมีหรือไม่มีลุงพลน่ะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ นะโอกาสในการที่จะมีหมายจับเนี่ยมันก็มีอยู่ลุงพลน่ะเพราะตอนนี้ใครๆก็เล็งไปที่ลุงพลน่ะ เพราะว่าเป็นคนรูปหล่อหน้าตาดี <laughs> ก็เตรียมสู้คดีฮะ นะแต่ก็ฝากลุงพลว่าอันไหนที่มัน เออเขาเรียกอะไรวะอ่าถ้าเราทำผิดจริงเราก็รับสาภาพ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราก็สู้แม่งไปตายหากันไปข้างหนึ่ง นะครับค่าทนงทนายก็เตรียมไว้นะที่ได้มาค่าตัวกี่ล้านแหละเตรียมไว้จ่ายค่าทนายสักล้านสองล้าน นะครับแล้วก็อย่าลืมเสียภาษีนะลุงพลนะ นะเอ่อมีคนเขาจ้องเล่นงานอยู่แล้วไม่ต้องห่วงศัตรูคุณเยอะไหนจะอมรินทร์ทีวี นะเอ่อนะครับไหนจะอัจฉริยะ เอาโอ้ยศัตรูมันเยอะหมอปลาอีกโอ้โหงานนี้ อุปริยะโอ้โห งานนี้แม่ง ยำสหบาทาเลยเนี่ย นะถ้าพูดภาษา นักเลงก็เรียกยำตีนลุมยำตีนกันบานอ่ะ นะครับนะก็ก็ดูดูศัตรูลดน้อยลงอ่ะ นะไม่ไหวเยอะแยะมากมายอย่าไปเที่ยวไปเชื่อใครยุยงส่งเสริมอ่ะ นะถ้าทำผิดจริงก็รับสารภาพถ้าไม่ได้ทำก็สู้ไปลุงพลนะ นะครับนะเข้าใจนะ นะครับนะเดี๋ยวจะเหมือนกับคดีบัญญินเนี่ยวันนี้ก็ศาลพิพากษาประหารชีวิต คดีฆ่าเสียจืด ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยเพื่อปิดบังการกระทำความผิดศาลอาญาพระโขนงตัดสินประหารชีวิต เคยเป็นตำรวจเคยเป็นรัฐมนตรีรู้กฎหมายดี นะเอ่อแต่กลับไปฆ่าคนตาย นะต่อสู้คดีมาตลอดไม่เคยสำนึกนะไม่มีเหตุอันควรปราณีประหารชีวิตวันนี้ ลุงพลก็ดูไว้คดีพันตำรวจโทบัญญินนะครับศาลประหารชีวิต นะบอกว่าเคยเป็นตำรวจมาก่อนเป็นรัฐมนตรีมาก่อน การศึกษาก็สูงตำแหน่งก็ใหญ่ รู้กฎหมายดีแต่ทำผิด ไม่เคยสำนึกนะครับไม่มีเหตุอันควรปราณีประหารชีวิตเพราะฉะนั้นคดีลุงพลก็ลุงพลก็ดูว่าถ้าลุงพลทำผิดลุงพลก็ยอมรับผิดเพราะโทษมันหนักประหารชีวิต นะแต่ถ้าลุงพล ไม่ได้ทำผิดลุงพลก็สู้แม่งเข้าไป เตรียมเงินไว้จ่ายค่าทนายเลย นะครับ นะที่ได้มาค่าตรงค่าตัวอะไรต่างๆก็เตรียมไว้เลยอะนะเดี๋ยวเอาเลขบัญชีทนายไปเลย นะ <coughs> สบายแล้วสุดท้ายแล้วเงินที่ลุงพลได้มาทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะไปอยู่กับทนายหมด <coughs> นะครับการสู้คดีถึงสามศาล นะทรัพย์สินเงินเงินทองที่ลุงพลได้มาเนี่ยก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย ก็อาจต้องไปอยู่เป็นทรัพย์สินของทนายความไปหมด นะครับนะก็ก็ฝากไว้นะครับก็ลองดู นะถ้าไม่ทำผิดก็สู้ไป นะครับแต่ทำผิดก็ยอมรับสารภาพ นะ <coughs> จะติดตามลุงลุงพลต่อไป <coughs> อ่า <coughs> โอ้ย อืมมีอะไรที่น่าสนใจครับนะครับรายการของเราก็ สบายสบาย นะอาจารย์ครับช่วยลุงพลหน่อยครับ ช่วยยังไงล่ะครับ ลุงพลแกมีทนงทนายเยอะ นะวันนี้ก็เห็นมีทนายรัฐพลนั่งเครื่องบินไปนู่นน่ะนั่งแถลงข่าว นะลุงพลเนี่ยนะเราต้องรู้นะอะไรจริงอะไรเท็จนะครับ สตุ้งสตังที่ได้มาเนี่ยนะครับมันจ่ายค่าทนายหมดอ่ะ ให้ชนะคดีก็หมดตัว นะครับ การเป็นความคดีดังๆนี่มันก็เรียกกันหลายล้าน นะนะครับมันเยอะแยะเงินทองอ่ะเท่ากับว่าที่ลุงกับป้าแตนหามาทั้งหมดเนี่ย นะถ้าสู้คดีผมว่าหมดตัวนะนะหมดตัวชนะก็หมดตัวแพ้ก็หมดตัวคนที่รวยคืออะไรทนาย <laughs> นะครับนี่เป็นเรื่องจริงอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับ นะลุงชนะลุงก็ต้องจ่ายค่าทนายแพ้ก็ต้องจ่าย แต่แพ้เนี่ยเขาเรียกอะไรหมดตัวแล้วติดคุก นะหมดตัวด้วยติดคุกด้วยแต่ถ้าเกิดเราทำผิดรับสารภาพเราก็ยังมีเงินเก็บไว้ นะเวลาติดคุกก็เอานะก็ให้ญาติพี่น้องไปเยี่ยมได้นะครับนะแต่สู้คดีเนี่ย ไม่ว่าจะชนะลุงก็ต้องจ่ายค่าทนาย นะแพ้ก็ต้องจ่าย นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมบอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายเงินเงินทองที่ลุงได้มาจากการมีชื่อเสียง ตั้งแต่ อมรินทร์ปั่นให้ปั่นลุงจนดังเนี่ย ลุงก็ต้องมาจ่ายค่าทนาย แล้วก็หมดไปจบ นะครับ นี่คือเล่าให้ท่านฟังนะครับเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยรายการนี้เป็นรายการที่แม่งพูดเรื่องจริงเลยอะนะครับพูดจริงๆเลยเพราะฉะนั้นลุงก็ต้องคิดให้ดีๆ นะครับยังไงไงก็เงินก็แม่งมาอยู่กับเราอยู่กับทนายหมด นะครับและทนายคนไหนว่าแม่งจะรับว่าความฟรีมันรู้ว่าลุงพลแม่งรวย นะไม่มีใครแล้วครับผมเป็นทนายความมานาน สามสิบหกปีแล้ว โอ้โหลุงพลคนมีตังค์เนี่ยผมต้องเรียกหนักเลยคนดังตังค์เยอะ นะโอ้โห รับโชว์ตัวรับนั่นรับนี่ค่าแรงวันละเท่าไหร่นะนะผมติดตามข่าวนี่นี่หลายตังค์แล้วเนี่ย อาทิตย์ละเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะผมนะก็ต้องเรียกหนักถ้าตังค์ไม่มีผมก็ต้องให้ลุงไปขายรถ ขายบ้านขายไม้ไม้มาค่ามาเอามาจ่ายค่าทนาย มันเป็นธรรมดานะนี่มัน นี่ผมพูดให้ฟังอันนี้เป็นชีวิตจริงนะครับ นะทนายความที่เขาทำคดีดังๆนั้นก็ต้องเรียกแพงก็มองว่านี่เป็นคนดังเงินเยอะ มันไม่ใช่เรื่องแปลก นะ นะครับนี่ให้ข้อคิดนะครับรายการเราก็คุยแบบ ฮาๆไป นะไม่ซีเรียสอะไรคนดูทาง YouTube ตัวนี้ เจ็ดพัน กับสองร้อยเก้า คน Facebook สามพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ตีสัก สี่พัน สี่พัน กับอ่าเท่าไหร่ ก็ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง คนดูตอนนี้แชร์กันไปเยอะๆรายการเราเป็นรายการสาระบันเทิง อย่าไปคิดอะไรเยอะ นะลุงพลก็อย่าไปเที่ยวให้สัมภาษณ์ทำนองบอกผบตรนะผมนอนหลับดีระวังนะอย่าไปยั่ว นะอย่าไปยั่วยุอย่าไปแซะผบตรนะเดี๋ยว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 ข้อหาจะมาเพิ่ม นะเอ่อหมายจงหมายจับอาจจะออกเร็วขึ้นนะครับอย่าไปอย่าอย่าไปแซะนะอ่าพี่ปั๊ดนะคนแปดริ้วบ้านเดียวกับผมเนี่ย นะแกเจ้าของวลีอ่ะใครทำไม่ดีก็นอนไม่หลับนะอย่าไปแซะนะว่าผมนอนหลับระวังนะ นะเดี๋ยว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 มันคดีมันจะเพิ่ม เตือนไว้ อย่าไปหลงเชื่อ นะครับ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับสบายๆนะครับรายการของเราสนุกสนานครับ โอ้โหนะทาง YouTube เนี่ย คอมเมนต์ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย คอมเมนต์โอ้โหเยอะมากครับ นะครับ ลุงพลบอกไม่ได้ฆ่าอืมนะครับนี่ครับนี่ประชาชนก็บอกนะลุงพลบริสุทธิ์ลุงพลถูกกลั่นแกล้งอืมบางคนบอก อ่านะอ่านะครับอืมอืมลุงพลหล่อสู้อาจารย์เดชาก็ไม่ได้ <laughs> ดีชมเยอะๆเออกูเป็นคนบ้าจี้ซะด้วยนะ <laughs> นะครับ โอ้ อืมนะครับ นะครับว่ากันไป นะครับว่ากันไปว่ากันไปโอ้ยมันเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า เรื่องธนาธรก็พูดไปแล้วนะครับนะเรื่องธนาธรพูดไปแล้วมีคนถามเรื่องธนาธรธนาธรโดนร้อยสิบสองก็สู้กันไป นะการตีความมาตราร้อยสิบสองเนี่ยต้องตีความแบบเคร่งครัดเพราะโทษมันหนักขั้นต่ำสามปีสูงสุดสิบห้า ผมก็เชื่อว่าธนาธรเขาสามารถชี้แจงได้ธนาธรเขาก็บอกเขาก็ไม่ไม่ได้สนใจแล้วครับว่าเขาก็ในฐานะคนเสียภาษีเขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องการซื้อวัคซีน เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดูหมิ่นสถาบันแต่ในเมื่อ ทางพลเอกประยุทธ์ให้ทีมงานไปแจ้งความเขาก็พร้อมสู้ธนาธรนะ เขาก็พร้อมสู้ก็สู้กันไปผิดถูกไม่รู้ ว่ากันไป นะ เออนะครับ อ่า